ห้าสิบใช่ไหมคะ
สิบบาทจ้า
อันนี้ด้วย
เป็นสี่สิบ อันนี้อันนี้สี่สิบเนาะเป็นห้าสิบ
จ่ายเงินยัง
ฮะ
จ่ายเงินยัง
ได้แล้ว พุงมันไปก่อนว่ะ
เฮ้ย สวัสดีมันเป็นเพื่อนหนูต่อเพื่อนที่ต่างญาติ
เมื่อกี้ไม่ได้เต้นอย่างนี้
จึ๊บจึ๊บ
เมื่อกี้ไม่ได้เต้นอย่างนี้
วันใหม่แฟมิลี่ สวัสดีค่ะพบกับเนาะ สวัสดีค่ะพบกับช่องวันใหม่แฟมิลี่นะคะวันนี้จะมาเดิน ตลาดอ่างเก็บน้ำ
ที่ไหนอะ
ที่ไหนอะ ที่ห้วยจระเข้ เพิ่งอ่านเมื่อกี้ตรงนู้น
อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก
ไปกัน ไปลองกินหิว
กินยำมะม่วงไหม
มะพร้าวปั่น
เฮ้ยเธอมันมีอะไรเนี่ยที่ชุบ ชุบช็อกโกแลตช็อกโกแลต
เฮ้ย
ช็อกโกแลต
อยากกิน
ช็อกโกแลต
อยากกินช็อกโกแลต
ไปให้สุดก่อนไง
อยากกินน้ำมาหิวน้ำ
น้ำอะไร
น้ำอะไรก็ได้
น้ำเปล่า
อืม
นี่ไงน้ำสตรอเบอรี่
เฮ้ย
สดชื่นอยู่นะ
แตง เอาแตงโมปั่น
ได้
สั่งว่ะเอาอะไร
เอาน้ำแตงโมปั่น
เธอมันไอเนี่ยทำให้มันกิน
ให้กินน้ำ
อยากกินนั่นน่ะ
ไม้เดียวนะ แค่ไม้เดียวพอเดี๋ยวมันไอไม่หยุด
ไม้ละสิบบาทเลยค่ะ
อันนี้หนึ่งไม้ค่ะ
อยากกินเฟรนช์ฟรายอ่ะ อันไหน
เป๊ะป๊อเป๊ะ
อยากกินอะไรนะ
ไม่เอาอันนี้ไม่เอานะ ไหนบอกว่าจะเอาขนม
จะ
น้องนายเอาอะไร
เอาอันนี้ ไม้ละสิบบาท
เจ็บคอดิ
กินได้
เหมือนกัน
ค่ะ
ขอดูหน่อยดิ
ห้าสิบใช่ไหมคะ อันนี้ด้วย
เป็นสี่สิบเป็น อันนี้ อันนี้สี่สิบเนาะเป็นห้าสิบ
กินเร็วไป
พอแล้วพอแล้วกลับบ้านไป นี่จ้า
พอแล้วอิ่มแล้ว
อืม
ยังไม่อิ่มเหรอ ขอชิมหน่อย
ร้อยกับพัน ไม่แย่งกัน
อร่อย
ไหน
อืมช็อกโกแลตมันดีอ่ะ อืมตรงนี้หน่อยตรงนี้อันนี้ ตำหมูยอ
เดี๋ยว เรารีบกินนะ
หิว
อุ้ยระวังเปื้อนเสื้อนะ กินยังไงให้เปื้อนปาก อืมแล้วก็เอามือเช็ดแล้วก็ไปเช็ดเสื้อ
เอายำแหนมค่ะ
อยากกินเครป ทำไมอยากกินเครปอ่ะ
อีกแล้วเหรอ กินด้วยกันเนี่ย
มันไม่ได้อยากกินแตงโมปั่นฉันอยากกินมะพร้าวปั่น
หนึ่งอันกิน
มันหมายสั่งมะพร้าวปั่นให้หน่อย
เดี๋ยวนะก่อนที่แบตเราจะหมดแล้วนะมันจะไม่มีที่สแกน
เอาน้ำมะพร้าวปั่นค่ะ
พรุ่งนี้เต็มวงนะคะ
กินของกินแล้วหน้าบาน
พ่อค้าแม่ขายอยากฟังเพลงอะไรเดินเข้ามาขอได้นะคะ
เมียเช่าไป
หาลูกชิ้นแล้ว
วันใหม่ไปขอเพลงให้หน่อย
ต้องซื้อลูกชิ้นไหม อู้ยวันใหม่เปียกหมดเลย
ลูกชิ้น <laughs> ยกเลยเธอกินคนเดียวไม่ต้องกลัว
ไม่เอาหลอดให้นางอ่ะ ไม่ทันละ อิ่มแล้วแหละ
ไม่เอาอันนั้นเลย
เจ็บหลาย
จ่ายเงินยัง
ฮะ
จ่ายเงินยัง
ได้แล้ว
อย่าอย่าเพิ่ง เอา ทำไมเลือกเลยค่ะ
เออหล่น โหเลยแต่ตัวเองกินน่ะแหละ เอาไปลักกี้ด้วย
อ๋ออันสีขาวด้วยนู่นน่ะ
อันไหนอีก
เอาจ่ายเงินด้วยค่ะ สแกนค่ะ
จ่ายไม่เป็น
มันใหม่ก็กดอย่างนี้ กดสแกน มันจะหก
จะเกิดตรงไหนนะ
เดี๋ยวพี่เขา พี่เขามี คิว อาร์ code ถามพี่เขาเท่าไหร่ แล้วก็พิมพ์เลข
เท่าไหร่คะ
หกสิบห้า
หกสิบ
น้ำจิ้มเพิ่ม
หกสิบห้าค่ะ เสร็จ ไปยื่นให้พี่เขาค่ะ
นี่ค่ะ
ไปไหนต่อไปทางโน้นดิ
ไปนั่งกิน
ทางขึ้นอยู่ตรงไหนทางขึ้นอยู่ตรงนี้
หนูหิวแล้ว
ใช่
ฮะ
หิวแล้ว
ขึ้นทางนี้ดิ เดินดูถนนด้วยค่ะมันจะรอบป่า
ระวังเดี๋ยวเพิ่ง
จอด
มาข้ามทางมาลาย
จอด ตายมาก
มา
วิ่งกระโดดลงคลองไปเลย
โอ๊ยมันไม่มีของเถอะ
มันใหม่ลงแบบลงแบบใหม่อ่ะ กิ้งลงไปเลยมันจะเป็นตำนานมากเลยนะ
เฮ้ย
<laughs> เดินดีๆนะเธอ
โอ้
สรุป
จะหัวทิ่มเนี่ย
สรุปพี่วินแหละหัวคว่ำ
พุงมันไปก่อนว่ะ
โอ๊ย
เฮ้ย
เอ้ย
ดีนะไม่ได้ถือยำแหนม ไม่งั้นไม่งั้นจะได้ไปกินยำก้นขวด
อุ๊ย <laughs> ไฟมันชันจังเลยอ่ะ ทำไมเขาไม่ทำบันไดแบบดีๆไม่เขาทำแบบนี้ด้วยอ่ะ
เหมือนกันนะเนี่ย
มันกินตรงไหนนะ
เมื่อนะคะ จะนั่งกินตรงไหนคะ นู่นข้างหลังนู่นเนาะ
ตรงไหนอะว่าง
อร่อยมาก
สเลยสเลยอร่อย
ส้มตำ
ไอจะแท้ อ่าน
อืม
<laughs> รู้เรื่อง
พูดปุ๊บไอปั๊บ แต่ไอก็ยังจะกินน้ำผึ้งอร่อย นี่ทุกคน อืม อร่อยมาก แซ่บ ขอบคุณนะคะที่กดติดตาม นี่หนูชอบอ่ะ
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้
กินเลยดูออก
รู้ได้ไงอ่ะทำไมต้องรู้ดีด้วยคะ
แววตาก็รู้ ว่าเธอ อย่า
ทำไมเราต้องไม่สบายด้วยอ่ะ อืม
เธอจะกลัวอะไร น้ำปั่นเธอกินแล้ว
อยากกินอีก
แค่เฟรนช์ฟรายเธอกินด้วย
กินได้เหรอ
เออไม่ได้มีใครไปเจ็บคอกับเธอที่ไหน
อืม
พี่วินก็เจ็บคอเถอะพี่แก้วก็เหมือนกันเออไม่ใช่พี่แก้วแค่แค่อะไรนะ ไอ อร่อย
เป็นไร
มันดีอ่ะปลาร้าสุก
อร่อยแล้ว เออ
เราไม่รู้จักกัน
วันนี้มันเป็นเพื่อนหนูต่อ
หืม
เพื่อนที่ต่างญาติ
มันหมายยิ้มดิ เฮ้ย หน้าตาเหมือนกันเลย
อ้าว เฮ้ย ไม่กลัว
ก็เธอบอกว่าเป็นเพื่อนกับมันไงมันก็เลยจอดคุยกับเธอ
อืมมีเพื่อนต่างญาติคนละญาติ ไอ้นี่ก็จ้องหน้าอยู่ได้
หน้าเหมือนเพื่อน
ให้นะ
เขาเรียกเพื่อนต่างสายพันธุ์
เขาเรียกเพื่อนต่างสายพันธุ์
ใช่ต่างสายพันธุ์นี้สายพันธุ์คนนะสายพันธุ์หมา เอ้ยเขาเรียกว่าสายพันธุ์สัตว์ค่ะ อันนี้มันเหนียวอ่ะมันเปื้อนอะไรหรือเปล่า
อืม ไม่ได้เดี๋ยวตบเลย <laughs> เป็นหกไม่ได้นะ อร่อยต่อ น้ำจิ้มอื่นก็ได้ต่อ
หวาน
อืม
แน่แกจ้องมาหาผู้ชายทำไม
คุยกับใคร
คนกับหมา อ้าว
<laughs>
<laughs>
ใช่อยู่
พอแล้ว
ไม่หมายถึงว่าฉันชอบลูกชิ้นนางนะ
อ่ะ มารับมาจากดวงตาฉัน ไม่เห็นดวง แอะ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 ไอ้หยามจะโดนหน้าหนูไหม
เอาแบบไหนคะ
เอาแบบไส้เค็ม ไหนวะ
เธอเรามากินของหวานแล้วเอาไส้เค็ม เธอกินไส้หวานหรือไส้เค็มนะ
ห้าสิบบาท
ไส้เค็ม
เราจะไม่นอนเลยเหรอ
ไส้เค็มเชื่อหนู
ไส้เค็มอะไรก็เรากินของเค็มไปแล้วกินของหวาน
เออจริงแหละ เอาอันนี้
ฮะ
ช็อกโกแลตเอาช็อกโกแลตฝอยทองครับช็อกโกแลตฝอยทอง
เขาสั่งเลยอ่ะ เธอเอาอะไรอ่ะ
ราดอะไรดีครับราดช็อกโกแลตรวมไหมครับ
เธอเอาอะไร เธออยากกินอะไร
กินได้เหรอ จะอายไหม
อันนี้กินได้ไส้เค็มไง เธอกินไส้เค็มหวะ
กลัวกินไม่หมดอ่ะ
เดี๋ยวช่วยกินได้
แล้วพี่อยากเอาไหนอ่ะเอาไม่รู้มันน่า
นี่เอานี่ไหม
น่ากินทุกอย่างเลย
พิซซ่าไส้กรอก
พิซซ่าเอา
นี่ให้พี่เขาจด
เหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมหนูดีดไปไม่ได้อ่ะ เนี่ย ไม่ได้อ่ะ
ต้องทำให้มือมันก่อน
ไม่ได้อ่ะ
เลยใช่ไหม
เมื่อคน
ทำไมเหงื่อแตกขนาดนี้
เมื่อคนอ้วนมารวมตัวกัน
เฮ้ย อาบน้ำแล้ว
เป็นไงล่ะ
มาฉันอาบน้ำแล้วเธออย่ามายุ่งกับฉัน เพลงไม่น่าเต้นเลยอ่ะ แก้วเพลงช้ามันสามารถเต้นได้อ่ะ ไปอยู่กับไอ้ปืนนะ
ไม่เอา พี่แค่ตอนแรกมันปวดที่แล้วมันก็หายแล้วมันก็ปวดแล้วก็มันก็หายงง
มันจะแบบมันเหมือนกำลังลง
แต่มันสลับกันไปมานะ
ทำไมเหงื่อต้องแตกขนาดนี้
ทำไมคนเขาหัวไม่แตกเลยอ่ะ
เพราะ เวลาคนอ้วนอ่ะเวลากินเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
แล้วพี่พี่ก็อ้วนต่อ
อ้วนหมดเลย เหงื่อแตกกันหมดเลย
ต้องเช็ดก่อน
ทุเรศมากเลย
ฉันไม่ใช่คนอ้วน หน้าฉันแห้งมากค่ะ หน้าจะเปียกมาก
น้ำเป็นแค่เปียกนิดเดียว
ลงลงบันไดมาเมื่อกี้ไง
ใช่ ฉันไม่ค่อยอ้วนไง <laughs> เอาตัวตัวนี้เต็มเลย <laughs> ทุกหยดซ่า
เพลงมันไม่ได้น่าเต้นขนาดนั้น
<laughs> เยอะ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 
อาจารย์เด็กดูเห็นคลิปมันก็อย่างนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดใส่เพลงลำไยให้ก็ได้
อ่ะมันต้มมันต้ม มัน
เขาไปเต้นเขาไปเต้นตรงโน้น
มันต้องมันตรงมันเจ็บระบบไปทางมันเจ็บมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะเล่น หนึ่งเอาไหมเอาไหมเอาไหม หนึ่ง เอาฉันจะบังให้เดี๋ยวจะบังให้
ตาย ตายแล้ว
มันต้องโตมาเจ็บมันต้องมาบอกมาใจมันเจ็บไม่ใช่เมื่อกี้เธอทำไม่ได้อ่ะ
มันเจ็บระบบไป
เอาจะว่ามันต้องมันโตมันเจ็บเราบอกไปทาง
ระบบไปทางหัวใจมันอ่อนแล้วเธอไปทางใจของผู้สีเขาสีเขาเลือกเขา
เต้นข้างหน้า เต้นข้างหน้า
ไม่
ไม่มีคนเห็นเพราะไม่มีคน ไม่เต้นตรงไม่เต้นกลางถนนตรงนู้น
ไม่มันเป็นอันนี้อ่ะมันน่าจะได้ล้านวิวเลยนะถ้าเธอทำได้
เรามันตรงมันเจ็บระบบไปทางหัวใจมันอ่อนแล้วเธอไป
ไม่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 ใช่ท่านี้ ไม่ไม่ใช่ท่านี้
ฉันไม่เคยรู้ พี่จะไปตัดด้วยนะ
มัน
ไม่
มันต้องมันโตมันเจ็บมาโตมาทั้งหัวใจกันทั้งนั้น
ตอนนี้พี่จะเอาลง
ไปเอาไปสาวแน่นอนตึ๊กตึ๊ก
จำมาแล้วรวยนะเนี่ย
เฮ้ยวันนี้เอานี่ลงก่อน
มันต้องมันตรงมันเจ็บระบบไปทางหัวใจมันอ่อนแล้วเธอไปทางใจของผู้สีเขาสีเขาเลือกเขา
เมื่อกี้ไม่ได้เต้นอย่างนี้
จึ๊กจึ๊ก
เมื่อกี้ไม่ได้เต้นอย่างนี้ เมื่อกี้ไม่ได้เต้นอย่างนี้ เต้นยิ่งมั่วท่าเริ่มยิ่งแตก
มันต้องมันตรงมันเจ็บระบมไปทางหัวใจมันอ่อนแล้วเธอไปทางใจของผู้สีเขาสีขาวเลือกเขา
ไม่ใช่มันต้องกระเด้าแต่
เออ
ตึ๊กตึ๊กนี
มันปวดตรงนี้มากเลยตึ๊กตึ๊กอะมันเหมือนแบบมันหลุดไปเลยอะ
่ ชะ
ไม่มีวันหยุด
เจ๊
เมาทุกเทศกาล เมืองแห่งความสำราญ เมืองสุรินทร์สุรา ทำไมรู้รัก
หัวเราะอะไร
ผมเป็นคนสุรินทร์
หัวเราะอะไร
รอละอิน
เธอทำใส่ เธอทำใส่เขาทำไม
ธรรมดาที่ไหน ก็เพิ่งมาเห็น เธอก็ตกกระใจ นึกว่าเขาซะไป
กูตกรางวัลเลย
ตัวประกำของดี
อะไรคะ
สาวกรุงเท
เทพ
พทำไมถึงสวยเธอเรา
ทำไมถึงสวยแต่เรา
ถึงพี่พี่เมาเดินแต่ก็มีหัวใจ จะไปสู่ขอ ที่ค่าสินสอดเท่าไร ไม่ว่าจะแพงแค่ไหน
โอ้
พี่จากพี่ช่างไปขอแต่งงาน
เหนื่อยอ่ะ เออลองเตะเตะเตะเออเดินด้วย เดิน
มันมืดดิเขาไปเต้นตรงสว่าง เนื้อไปเต้นตรงนู้นตรงตรงตรงนู้นสว่าง ไป
เฮ้ยอันนี้
เออไอ้ดูไอ้ดูคนอ้วน
มันจะเป็นล้านวิวเลยนะถ้าเธอถ้าเธอไปตรงนั้นอ่ะ
คนอ้วนไอ้ดู
ทำไมรู้รัก
ไอ้ดูคนอ้วนวะ
ผมเป็นคนสุรินทร์
ไม่เขาเรียกว่าหนูวิ่งแล้วมันเหงื่อออก
เคยได้ยิน ว่าสุรินทร์ต้องกินสุรา
ไขมันมันออก
แล้วก็กินสุรา ทำไมถึงสวยเธอเรา
ขอบคุณครับ ได้อร่อยตกนะ
พี่พี่เมาเดินแต่ก็
ระวังระวัง
ห้าเตก
มีหัวใจ
ถือดีๆ
จะไปสู่ขอ
เธอจำได้ไหม
ค่าสินสอดเท่าไร
ที่เธอซื้อขนม
ไม่ว่าจะแพง
ไอ้ขนมไอ้
เธอซื้อขนมแผ่นๆกรอบๆอ่ะข้าวเกรียบนั่นนะ
อ๋อ
พี่จากพี่ช้างไป
ก็แตกสลาย
ไม่ทำตกอ่ะมันแตกเลย เสียใจมากเลยว่าอยากกินเป็นแผนที่เขากินใน ติ๊กต็อก กันเนาะ
เดิน กลับแล้ว ขอเพลงเขาหน่อยไหมจักนิด
ไม่มีตังค์ไปตบรางวัล
ไปนี่เอามันตอมมันตมตรงนี้แหละโอ้ระวังรถ
นะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้อง อันนี้มันจะแตกฉันจะไม่อดกิน
มันตอนมันตอน ขอกินก่อนได้ไหมมันอร่อย หนูกลัวแตกเหมือนข้าวเกรียบถ้าหนูใส่เต้นอ่ะพี่แกนึกภาพออกไหม
มันจะหัก
อยู่ตรงนี้ดิ เออ
เริ่มยัง
เออนั่นแหละ
นะสามสองหนึ่งไป
มันตามมันตามมันเจ็บแล้วบงไปทางหัวใจมันอ่อนไปไปทาง
ลมมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งอาใจเมื่อผู้เศร้าเฮาสู่เขาเรือน
สีห้องสีเขาเรื่องเขา
เครื่องไฟในงานมันดังสถานสันลักคาเฮือนควันไอสะทกอกสะเทือนขึ้นนี่เส้นเขาแท้แท้ละเนาะ
ข้อไฟในงาน ชมพู่กูชมพู่กิน
เขาคงสีคันเขาคงสีย่อจอออย่อแล้วแต่
เขาคงสีห้าเขาคงสีห้าเธอ
เอา เดี๋ยวแล้วนะ
เออ
เอา ลา
เฮ้ยบายบาย
หมดแล้วนะพี่แก้วกินหมด
เอายังไม่หมด บายบายโอ้ย ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้แจ้งเตือนเวลาหนูลงคลิปใหม่ๆทุกวัน บ๊ายบาย